แล้วพี่เติ้ลกับพี่นุคุงเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ยตายทิ้งน้องทิ้งนุ่งหมดไม่มีความรับผิดชอบกันจริงๆสี่สิบดีกรีชั้นเลิศเฮ้ย อืมอืมอืมนี่แน่นี่แน่ โหย แพ้อีกอะจะเก่งอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยแล้วพี่เติ้ลกับพี่นุคุงเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ยมันนานเกินไปแล้วนะไปมาสองปีแล้วเนี่ยยังไม่กลับมาอีกอะไปทิ้งน้องทิ้งนุ่งหมดไม่มีความรับผิดชอบกันจริงๆเชื่อนี่ติดผู้หญิงแน่
ติดผู้หญิงแน่
ดูทรงแล้วอะโอ้ ไปหาอะไรกินในตู้เย็นดีกว่าเว้ย อืม เฮ้ย ขวดอะไรอ่ะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า สี่สิบดีกรีชั้นเลิศเฮ้ย แต่ว่าสี่สิบดีกรีมันคืออะไรอ่ะน้ำผลไม้เหรอก็อาจจะเป็นน้ำผลไม้ก็ได้นะสี่สิบดีกรีเนี่ย มีแก้วให้ด้วยน่าจะเป็นน้ำผลไม้สูตรพิเศษอืม อืมน้ำผลไม้ อืม อืมกลิ่นโคตรหอมเลยอะลองกินดูสิ อุ้ยรสชาติแปลกๆจังวะแต่มันก็อร่อยดีนะ ขอลองอีกแก้วแล้วกัน เอ้ย เอ้ย ก็กินเพลินๆดีนะ ทำไมท้องไส้เราหิวงี้วะเนี่ยไปเอาของตู้เย็นมากินดีกว่า โอ้ยเดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว เจอแอปเปิลอยู่ลูกนึงในตู้เย็นมีแค่นี้แหละบ้านน่ะพี่เติ้ลพี่ดูคุงไม่เคยซื้ออะไรให้อยู่แล้วไม่เคยจะสนใจน้องคนนี้หรอกพูดไปแล้วก็น่าเหนื่อยใจเศร้าอ่ะ ทำไมต้องทิ้งรถไปด้วย เราทำไม่ดีตรงไหนล่ะเนี่ย หั่นผลไม้ดีกว่า โอ้ย เออ อืม ช่วงนี้ก็อากาศไม่ดีเว้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย อ้า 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 อ้าคอแทงขาอ้าอ้า อ้า อ้า